สังเกตดูอเมริกากับสหภาพโซเวียตทำไมตลอดตั้งแต่หลังสงครามโลกจนถึงหนึ่งเก้าแปดเก้าต่างฝ่ายต่างไม่รบกันนะเพราะต่างฝ่ายต่างมีปรมาณูเพราะฉะนั้นถ้าเกิดรบกันเมื่อไหร่ตายทั้งคู่ ยกเว้นอย่างนี้ครับฟังให้ดีนะครับยกเว้นอันที่หนึ่งว่าพอเกิดวิกฤตนะครับวิกฤตวิกฤตและฝ่ายนะฝ่ายพวกที่เขาว่าจัดจัดพวกนี้มันยอมตายนะครับในกรณีอันน่ากลัวครับ อาจารย์ไม่กล้าบอกว่าเฮ้ยมันไม่เกิดเพราะในโลกนี้เราไม่ใช่เทวดาจะไปบอกอะไรเป็นเกิดไม่ได้นะครับใครจะเชื่อประเทศรัสเซียเนี่ยคิดว่าจะบุกยูเครนนึกว่าจบในเจ็ดวันเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เราประมาทไม่ได้แต่โอกาสจะเกิดมันน้อย สิ่งที่ปูตินต้องการทำเขาก็บอกกับประชาชนเขาคราวนี้ยืดเยื้อแน่ สิ่งที่เขาต้องการคืออะไรครับเขาคิดว่าถ้ายืดเยื้อไปถึงจุดหนึ่ง ยุโรปจะกับกับอะไรครับนาโต้จะพังเพราะว่ายืดเยื้อถึงจุดหนึ่งประชาชนใครจะมาสนับสนุนยูเครนเสียเงินตั้งเยอะแยะเสียกำลังต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นเขาคิดว่าเขาให้มันยืดเยื้อ นะครับในกรณีเขาชนะ
การก่อกบฏของกลุ่มแวกเนอร์ แล้วก็การที่ทางปูตินต้องการจะทวงอำนาจที่ดูเด็ดขาดกับบทบาทที่ดูดุดันนะคะ จะผลักให้เขา ถึงขั้นต้องก่อสงครามโลกหรือเปล่า หรือใช้อาวุธนิวเคลียร์หรือเปล่าคะอาจารย์
เราต้องอธิบายอย่างนี้นะครับว่าโดยปกติโอกาสจะสงครามโลกเนี่ยจะเกิดขึ้นมาน้อยมาก นะครับเราจะสังเกตดูนะครับเวลาที่เกิดสงครามโลกนะครับมักจะมีลักษณะว่าอันหนึ่ง คือต่างฝ่ายต่างมีความรู้สึกว่าเฮ้ย นะครับในลักษณะว่าฉันไม่ยอมคุณ นะครับพูดง่ายนะครับแล้วก็ต่างฝ่ายต่างคิดว่าจะชนะอีกฝ่ายหนึ่ง สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองเห็นชัดทางด้านอะไรครับฮิตเลอร์นึกว่าชนะแน่ขนาดอังกฤษมาคุยกับเขานะครับ แชมเบอร์เลนเนี่ยมาคุยบอกให้คุณนะครับอย่าไปบุกโปแลนด์นะครับเอาแค่นี้พอแล้วทางเช็กโกทางด้านฮิตเลอร์บอกโอเคโอเคจบเช็กโกพอแล้วแต่ปรากฏว่าทางแชมเบอร์เลนไปบอกอังกฤษเฮ้ยสบายใจแล้วผมคุยมาแล้วโลกกันจบลงปรากฏเชอร์ชิลฉลาดมากอย่าไปเชื่อเขา นะครับอะไรครับมันหลอกเราและจริงปรากฏว่าเสร็จปั๊บบุกโปแลนด์เลยก็เกิดสงครามโลกในปีหนึ่งเก้าสามเก้าเพราะฉะนั้นที่ทำอย่างนี้ได้เพราะเชอร์ชิลคิดในใจไม่มีใครสู้เขาได้อังกฤษก็อะไรครับไม่มีทางต่อสู้เพราะฉะนั้นในกรณีเกิดสงครามโลกแต่ในกรณีนี้สังเกตดูทำไมอเมริกากับรัฐสหภาพโซเวียตทำไมตลอดตั้งแต่หลังสงครามโลกจนถึงหนึ่งเก้าแปดเก้าต่างฝ่ายต่างไม่รบกันนะเพราะต่างฝ่ายต่างมีปรมาณูเพราะฉะนั้นถ้าเกิดรบกันเมื่อไหร่ตายทั้งคู่ นึกออกครับเพราะโอกาสที่จะเกิดรบกัน
ค่ะ
ยกเว้นอย่างนี้ครับฟังให้ดีนะครับยกเว้นอันที่หนึ่งว่าพอเกิดวิกฤตนะครับวิกฤต อย่างใดเนี่ยวิกฤตและฝ่ายนะฝ่ายพวกที่เขาว่าจัดจัดพวกนี้มันยอมตายนะครับในกรณีอันน่ากลัวครับอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับนะแต่ว่าถ้าอย่างปูตินก็ต้องคิดเพราะไบเดนเคยขู่ปูตินเลยสังเกตดูนะครับตอนแรกๆนาโต้นี่กลัวปูตินนะฮะแต่ตอนหลังฝ่าไฟแดงเลยนะครับส่งอะไรครับส่งทางด้านไอไออาวุธของดีๆมาตั้งแต่เรื่องของอะไรครับเรื่องของเอ่ออะไรครับเอ่อค่ายกับเยอรมันซึ่งตอนแรกไม่ได้ส่งอาวุธทางด้านอังกฤษส่งอะไร Shadow นะครับอันนี้ก็ยิงของอเมริกาให้อะไรครับให้ทางด้านอาบรัมนะครับแล้วก็ในที่สุดอนุมัติให้ใช้ เอฟ สิบหก ทั้งทั้งที่มันฝ่าไฟแดงแล้วเพราะเขารู้ว่าปูตินต้องต้องสละตะและไบเดนถึงกับขู่ปูตินคุณใช้ปรมาณูเมื่อไหร่คุณจบเมื่อนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าต่อให้เขาใช้นะครับอย่างเก่งที่สุดใช้ปรมาณูก็เลย tactical นะครับ tactical แต่ tactical NATO บอกว่าผมไม่ต้องใช้
อืม
tactical ก็ได้ผมสามารถที่ชนะคุณเพราะว่าสามารถที่จะยิงทางด้านขึ้นมาได้เพราะเขา
ค่ะ
นะฮะ ประเมินสถานการณ์เพียงแต่ถามว่ารัสเซียกล้าใช้ตัว strategic ไหม strategic เนี่ยนะก็คือต่างคนต่างมีประมาณ สี่พัน กว่าลูกนึกภาพออกไหมครับในกรณีถ้าจะเกิดนี่หมายถึงสงครามโลกละซึ่งในกรณีพูดง่ายเจ๊งทั้งคู่ซึ่งในกรณีถ้ามันไม่มีใครที่มันผิดปกตินะ
ค่ะ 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 อืม
ไม่มีแต่สิ่งที่มันกลัวอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าพอหลังพิงฝานะครับในกรณีเขาอาจจะใช้
ค่ะ
tactical ตัวนี้พอ tactical ตัวนี้อาจจะทำให้เกิดการลามปามเพราะโอกาสที่จะเกิดก็มีแต่โอกาสจะเกิดมันน้อยอาจารย์ไม่กล้าบอกว่าเฮ้ยมันไม่เกิดเพราะในโลกนี้เราไม่ใช่เทวดาจะไปบอกอะไรเป็นเกิดไม่ได้นะครับใครจะเชื่อประเทศรัสเซียเนี่ยคิดว่าจะบุกยูเครนนึกว่าจบในเจ็ดวันเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เราประมาทไม่ได้แต่โอกาสจะเกิดมันน้อยแต่สิ่งที่เขากลัวกันคือตรงนี้ก็คือมีพวกที่ขวาจัดๆเนี่ยเข้ามามีอำนาจและตอนนั้นนะครับในรัสเซียในวุ่นกันไปหมดเลยและอย่าลืมปรมาณูมันมีหลายจุดแต่คนก็อธิบายบอกเฮ้ยไม่ใช่ง่ายเพราะการที่ใช้ปรมาณูมันต้องมีการมีการมีเครื่องมือมีกระบวนการไม่ใช่อยู่ดีๆคุณไม่พอใจจะใช้ตรงนั้นเพราะโอกาสที่จะเกิดเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดนะว่ายังไม่ค่อยมีเท่าไหร่น้อยครับหรือแม้กระทั่งปูตินกับทางด้านเบลารุสบอกว่าเฮ้ยผมจะให้สังเกตดูนาโต้ถ้าเราติดตามข่าวยังเฉยอยู่พูดง่ายยังไม่ได้เห็นอันตรายที่จะเกิดทางด้านปรมาณูเลยเพราะเขาจะต้องจับตามองอยู่ทุกวินาทีนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดเนี่ยมีน้อยกันแล้วกันครับแต่อาจารย์ไม่กล้าบอกไม่มีเพราะเราไม่ใช่เทวดา
ค่ะ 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 อืม ค่ะ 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 เหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นถ้าเกิดสงครามกลางเมืองนะคะของรัสเซีย ปูตินก็ต้องไปล้อมปราบกลุ่มที่ เอ่อ กบฏต่อเขา ซึ่งถ้ามีหนึ่งแล้วนะคะ ก็อาจจะโผล่ขึ้นมาอีกได้นะคะ หรือว่าการทำสงครามรัสเซียยูเครนที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นเนี่ย จะทำให้มีผลกับ เศรษฐกิจ มีผลกับน้ำมันให้กลับไปร้อยเหรียญได้อีกครั้งหนึ่ง แก๊สขึ้นไปเป็นหลักร้อยอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะอาจารย์
ถ้าขึ้นไปหลักร้อยเนี่ยมันอาจจะได้ในแง่หนึ่งก็คือว่ามันเป็นเรื่องจิตวิทยาผมเคยคุยกับกีตาร์จำได้ไหมครับที่มาร้อยสี่สิบมันเกิดจากราคาจิตวิทยาไงเพราะตอนนั้นเฮ้ย
ค่ะ ค่ะ
ยุโรปมันจะอยู่ได้ยังไงวะเนี่ยเข้าใจไหมครับแต่ตอนนี้พูดง่ายๆอยู่ในช่วงที่เศรษฐกิจกำลังอยู่ในลักษณะถ้าไม่อ่อนตัวลงก็เกิด
ค่ะ
recession เพราะฉะนั้นสังเกตดูนะครับทั้งซาอุดิอาระเบียเนี่ยถึงกับเรียกว่ายุเลยอ่ะเพราะอะไรว่าอะไรครับบอกที่เขาต้องการให้เบรนท์เนี่ยอยู่ที่แปดสิบเอ็ดเพราะว่าไอ้ตัวที่เขากำลังพัฒนาประเทศเขาเรียกว่าซาอุดิอาระเบียสองพันสามสิบเนี่ยต้องอยู่บนพื้นฐานสามสิบเอ็ดมันลดลงมาเจ็ดสิบห้าเพราะฉะนั้นเขาถึงกับ
ค่ะ ค่ะ
sacrifice บอกกับทั้งโอเปก plus เฮ้ยผมจะยอมลดเองเว้ยหนึ่งล้าน ไม่ใช่เพื่อให้ราคาน้ำมันขึ้น ป้องกันไม่ให้ราคาน้ำมันมันตกแต่เสร็จแล้วมันก็ตกอีกอันตัวอะไรครับไอตัวเบรนท์เนี่ยตอนนี้เหลือเจ็ดสิบสอง
ค่ะ
เจ็ดสิบสามเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นในกรณีพูดง่ายสถานการณ์ต่างๆเหล่านี้มันอาจจะทำให้พวกราคาพลังงานไม่นิ่งเพียงแต่ว่าจะกลับไปที่ตรงเก่าเนี่ยคงยากมากแต่เรื่องอาหารอีกเรื่องหนึ่งเพราะอย่าลืมว่ายูเครนกับทางด้านรัสเซียเนี่ยนะครับทุกวันนี้ก็คุมที่ตรงนั้นอยู่แล้วอาหารเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากรัสเซียที่ยอมให้เอาออกขึ้นมาได้ซึ่งเรื่องเรื่องที่จะกระทบกับเรามากหน่อยจะเป็นเรื่องอาหารครับ
ค่ะ มันจะกลายเป็นสงครามยืดเยื้อที่ยาวนานหรือเปล่าคะอาจารย์ หรือว่าปูตินเนี่ยจะต้องเร่งปิดเกม หรือว่าทางฝั่งตะวันตกที่ตอนนี้เขาก็ดูเหมือนกับว่าทางนาโต้ก็หนุนนะคะ
เอา
อ่า อเมริกาก็หนุนเนี่ย เขาก็ต้องรีบเร่งปิดเกมเหมือนกัน
โอเคดีครับ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่างฝ่ายต่างพูดกันตรงว่าเฮ้ยมันยืดเยื้อ นะครับแต่ว่าเราเรามาคิดดู ปูตินนะครับนะสิ่งที่ปูตินต้องการทำเขาก็บอกกับประชาชนเขาคราวนี้ยืดเยื้อแน่
ค่ะ
สิ่งที่เขาต้องการคืออะไรครับเขาคิดว่าถ้ายืดเยื้อไปถึงจุดหนึ่ง ยุโรปจะกับกับอะไรครับนาโต้จะพังเพราะว่ายืดเยื้อถึงจุดหนึ่งประชาชนใครจะมาสนับสนุนยูเครนเสียเงินตั้งเยอะแยะเสียกำลังต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นเขาคิดว่าเขาให้มันยืดเยื้อ
อืม
นะครับในกรณีเขาชนะ นะครับแต่พอมาถึงจุดนี้
อ๋อ
เริ่มเรื่องของกบฏตอนนี้ทำให้ทางด้านนาโต้คิดว่าในใจคุณจะยืดเยื้อต่อหรือไม่ทางด้านนาโต้ถ้าเราฟังเผินๆเขาบอกว่าเฮ้ยจะช่วยเหลือไม่มีขอบเขต
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเราดูให้ดีวิเคราะห์ให้ดีลึกๆเขาก็รู้มีที่ไหนได้มีขอบเขตเพราะขณะนี้ทางอเมริกาช่วยเหลือนะครับทางด้านยูเครนได้เท่าไหร่เฉพาะอาวุธอย่างเดียวนะครับตัวเลขประมาณเกือบ ห้าหมื่น ล้าน แล้วถ้าเป็นเรื่อง humanitarian ประมาณแสนล้าน ยุโรปนะฮะในด้านอาวุธอย่างเดียวประมาณใกล้ๆ
ค่ะ
สองหมื่น humanitarian เห็นได้ยังครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้นะครับเราจะเห็นได้ชัดว่ามันมีข้อจำกัดแล้วก็เศรษฐกิจของยุโรปนะครับอาจจะไม่ได้เกิด
ค่ะ
recession นะครับแต่อันนี้ก็ยังไม่แน่มีเยอรมันอ่ะที่อาจจะมีเทคนิคแต่ชะลอตัวลงอเมริกาก็เช่นเดียวกันและ
ค่ะ
ก็กำลังเข้าสู่โหมดของการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นพวก Republican ก็อาจจะถ้าเป็นพวกกลุ่มทรัมป์ขึ้นเขาก็ไม่ได้สนับสนุนทางด้านด้านเท่าไหร่เพราะฉะนั้นทางด้านนาโต้กับทางด้านยูเครนรู้เลยครับว่ามันมีข้อจำกัดของเวลาน่ายิ่งไปมั่นเพราะฉะนั้นสิ่งที่นาโต้กำลังทำอยู่คืออะไรครับ
ค่ะ
คือต้องการที่จะช่วยเหลือยูเครน เพื่อที่จะเอาคืนคือขณะนี้นะครับแม้ว่าเขาจะเอาคืนมาได้บ้างเมื่อก่อนหน้านี้เช่นเอาคืนคากิฟมาได้ทั้งหมดเอาคืนทางด้านของอะไรครับทางด้านเกซอนได้มาครึ่งหนึ่งได้เกซอนตะวันออกนึกออกไหมครับแล้วก็ในที่สุดนะฮะเขาได้คืนมาแต่ขณะนี้ยังเสียให้กับรัสเซียเนี่ยประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ยูเครนต้องการอะไรครับรัฐนาโตต้องการที่จะให้รัฐทางด้านยูเครนเนี่ยมีโอกาสตีกลับ
ค่ะ
นะครับมาตีกลับแล้วก็มาถึงจุดหนึ่งเขารู้ว่าแรงกดดันที่จะนำไปสู่การเจรจาจะสูงขึ้นยิ่งนานวันจะมาจากภายในและยิ่งนานวันก็จะมาจากพวก global south global south ก็คือกลุ่มอะไรครับบราซิลทางด้านจีนแม้กระทั่งอินโดนีเซียของเราอ่ะก็ยังสนับสนุนให้มีการยุติเลยรัฐมนตรีกลาโหมเขาว่าเสนอให้มี
ค่ะ อืม ค่ะ
ข้อยุติถอยต้องการอะไรครับวางอาวุธแล้วก็ให้มีการทำ referendum เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับรัสเซียก็หวังว่าจะซื้อนานๆแล้วก็ซื้อเสียงจากทางด้านนี้ก่อนหน้านี้นึกออกนะทางด้านของนาโต้ทางด้านยูเครนก็เช่นเดียวกันรู้ว่าถึงจุดหนึ่งเขาจึงบอกทางยูเครนว่าเฮ้ยคุณต้องเจรจาเพราะยูเครนก็คิดถึงกลไกในการเจรจาแต่ข้อเสนอของยูเครนกับข้อเสนอของจีนกับทางด้านนี้คนละเรื่องของเขาบอกว่าเจรจาได้คุณต้องถอนออกมาจากที่ที่คุมทั้งหมดสองวางอาวุธเสร็จยังไม่พอต้องเสียค่าใช้จ่ายที่คุณทำลายผมเอาคนที่มีปัญหาเข้าสู่ศาลอาญาเพราะต่างฝ่ายต่างตรงไม่ได้แต่แต่สิ่งที่คนเขาคาดกันอยู่ว่าถ้าเกิดรบกันแล้ว
ค่ะ
stalemate ก็คือถึงจุดหนึ่งไปถึงภาคใหญ่เลยเศรษฐกิจต่างๆเหล่านี้ถึงจุดนั้นแรงกดดันที่จะทำให้ทางด้านทางด้านของยูเครนนะฮะ ที่จะต้องถูกต้องเจรจาทั้งที่มันเสียไปเนี่ยสูงขึ้นทางด้านปูตินก็หวังที่ตรงนั้นว่าถึงจุดหนึ่งอ่ะเขาก็อยากเจรจาเพราะตอนนี้เขาได้ที่มาพอสมควรแล้วเขาก็เดือดร้อนแต่พอมีเรื่องกบฏขึ้นมาตูมอันนี้ก็เลยทำให้จุดอ่อนจุดอ่อนก็คือว่านาโต้นะครับการที่ที่นะก็พูดง่ายเขาให้ความช่วยเหลือตอนนี้ก็หวังว่าจะได้บุกได้มากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นความพยายามที่จะทำได้ขนาดไหนรัสเซียที่ตรงนี้ทำเพราะฉะนั้นในการประชุมที่วีเนสนะครับที่จะเกิดขึ้นในวันที่
ค่ะ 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 ค่ะ
สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะจะเป็นการนะครับพูดถึงทางด้านของ ทางด้านของยูเครนสิ่งที่เขาจะพูดก็คือยูเครนนั้นจริงๆแล้วนาโต้สองพันแปดนะภายใต้ทรัมป์ภายใต้
ค่ะ
บุชคุณลูกนะครับบอกเลยจะให้ยูเครนเนี่ยเป็นสมาชิกนาโต้เพื่อได้มาตราห้าคุ้มกันเขาประเทศไหนถูกคุกคามรวมทั้งจอร์เจียแต่ปรากฏฝรั่งเศสกับยังเยอรมันไม่ยอมเพราะฉะนั้น
ค่ะ
มีชื่อว่า ตอนรับแต่เอาจริงๆไม่ได้เป็นเพราะฉะนั้นยูเครนถ้าตอนนั้น ถ้ายูเครนตอนนั้นได้เป็นอาจจะไม่เกิดรัสเซียอาจจะไม่กล้าเพราะมีมาตราห้าเพราะตอนนี้ยูเครนถือโอกาสตอนนี้เลยว่าเฮ้ยจะต้องรับเป็นสมาชิกของไอ้นาโต้นะครับรับเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปซึ่งนาโต้เป็นไปไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นในวันในในวันที่
ค่ะ
สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยนะครับทางนาโต้จะต้องข้อหนึ่งอย่ามาไปบอกว่าเขาไม่ไปรับคุณในกรณีคงจะรับ
ค่ะ
แต่ว่าจะทำทุกอย่างเพื่อเป็นหลักประกันว่าในอนาคตเขาไม่ได้พูดถึงการรบตอนนี้แล้วจะทำยังไงที่ยูเครนจะปลอดจากภัยโดยที่ทำทุกอย่างยังไม่ให้ยูเครนเป็นสมาชิกเพราะไม่มีสมาชิกที่ไหนครับเพราะว่าถ้าคุณไปรับสมาชิกเท่ากับว่านาโต้ประกาศสงครามกับทางด้านของอะไรครับทางทางรัสเซียเป็นไปไม่ได้
อืม รัสเซีย
เพราะช่วงวันที่สิบเอ็ดสิ่งที่ทำที่สุดก็คือให้ใกล้ที่สุดใกล้กับเป็นสมาชิกแต่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกเพราะจะต้องมีกลไกอันหนึ่ง
ค่ะ ยูเครนจะไม่ได้เข้า NATO จะไม่ได้เป็นสมาชิก
ค่ะยังเข้าไม่ได้ณยูเครนเป็นเพียงอะไรครับเพียงแต่ว่าจะรับ แต่ยังไม่ได้เป็นคือเพียงแต่ว่าจะรับยังไม่รับตอนนี้เพียงแต่จะรับในอนาคตแต่เพื่อไม่ให้ยูเครนเสียกำลังใจและเป็นหลักประกันว่ายูเครนจะปลอดภัยในอนาคตในวันที่สิบเอ็ด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิบสองเนี่ยคงจะมีลักษณะนะครับร่วมมือกับยูเครนให้ใกล้ชิดที่สุด ถ้าดูแล้วอาจจะใช้สูตรเหมือนกับทางด้านอิสราเอลก็คือมีการ
ค่ะ
ร่วมกันใช้มาตรฐานทางด้านอาวุธเรื่องของการ training อะไรทุกอย่างยกเว้นข้อเดียวไม่เป็นสมาชิกเพราะถ้าเป็นสมาชิกเท่ากับเป็นการบอกรัสเซียว่าเฮ้ยนะอาจจะทำรบซึ่งเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะครับแม้ว่าจะมีบางประเทศอย่างเช่นโปแลนด์ลัตเวียลิทัวเนียอยากให้เป็นสมาชิกเยอรมันกับทางด้านไบเดนไม่ยอมเพราะไม่ต้องการให้เลยเถิดถึงขนาดนั้นเพราะมันในการประชุมกับวันที่สอง
จากสงคราม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะมีเรื่องของการช่วยเหลือซึ่งขณะนี้เราจะเห็นได้มันมีอันหนึ่งกลไกในการที่จะใช้เขาเรียกว่าช่วยเหลือยูเครนในการบูรณะประเทศเป็นอะไรครับแผนมาเชลฉบับใหม่สำหรับยูเครนน่ะซึ่งมีการประชุมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นการเตรียมตัวสำหรับยูเครนว่าในอนาคตจะไม่มีประเทศไหนที่จะกลายมาเป็นส่วนหนึ่งที่กลายเป็นภัยคุกคามที่มาจากรัสเซียเพราะฉะนั้นในกรณีในการประชุมก็คงนะครับ confirm ต่อช่วยเหลือเต็มที่ไม่มีข้อจำกัดช่วยเหลือโดยไม่มีแต่จริงๆเขาก็รู้ว่ามีข้อจำกัดเพราะฉะนั้นให้ทางยูเครนซื้อเวลาในช่วงที่เวลาที่ยังเหลืออยู่เนี่ยให้ได้กลับคืนมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่มาได้เพื่อที่จะเป็นพื้นฐานในการเจรจาถ้าเกิดขึ้นในอนาคตครับ
ค่ะ ค่ะ ดังนั้นคือช่วงครึ่งหลังที่เหลือของปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะคะ เราก็น่าจะยังคงเห็นปัญหาเชิงภูมิรัฐศาสตร์มีต่อไปถูกไหมคะอาจารย์ สงครามรัสเซียยูเครนยังคงเกิดอยู่ ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและตะวันตกนะคะ หรือว่ากระทั่ง เอ่อ จีนเองที่ก็แม้ว่าจะดูเหมือนเป็นพันธมิตรรัสเซียนะคะ แต่เขาก็ต้องการให้สงครามสิ้นสุดนะคะ ไม่ต้องการความรุนแรง ความไม่ลงรอยกันของมหาอำนาจโลก อาจจะยังคงสั่นสะเทือนโลก แล้วก็มีผลกับเศรษฐกิจต่อไป
ใช่ครับแต่มีมีข้อหนึ่งถ้า ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นในรัสเซีย เดี๋ยวก่อนครับเพราะฉะนั้นเรายังไม่รู้ว่าจุดอ่อนตรงนี้จะนำไปสู่ความแตกแยกอะไรถ้าไม่มีตรงนี้
ค่ะ อะไรที่เกิดขึ้นหมายถึงอะไรคะอาจารย์ รัฐประหารกบฏหรือว่ายังไง
ก็หมายความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันแสดงให้เห็น
ค่ะ
fissure นะครับ fissure คือพูดง่ายถ้าอาจารย์อธิบายเป็นรูปธรรม นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นของกบฏเนี่ยเหมือนกับรอยแยกของ ของอะไรครับ
ค่ะ
ภูเขาไฟ มันมีแตกออกมาพอรอยแยกนี้ปั๊บปูตินเก่งปิดรอยแยกนั้น
อืม
แต่รอยแยกนั้นไม่ได้เป็นอาการไม่ใช่สาเหตุสาเหตุก็คือข้างล่างมันมีไฟอยู่อะเพียงแต่ปูตินปิดไอ้ตรงนั้นได้ความหมายที่อาจารย์บอกคือแล้วไอ้ที่มันร้อนร้อนอยู่ข้างในอะมันยังอาจจะโผล่ที่ไหนก็ได้นึกภาพออกไหมครับเพราะว่าถ้าเกิดสถานการณ์มาถึงจุดหนึ่งทางปูตินเรื่องการรบเนี่ยเริ่มเริ่มที่จะตกเป็นเบี้ยล่างความไม่พอใจของคนในในรัสเซียจะสูงขึ้นไม่พอใจเพราะทั้งหมดจึงที่อยู่ท่าว่า
ค่ะ ค่ะ
สงครามรัสเซียจะสามารถที่จะเรียกว่ารักษา ความมั่นคงและขึ้นมาได้หรือขนาดไหนสองเศรษฐกิจกับอันที่สามไอ้ที่เงียบๆอยู่เนี่ยไอ้ที่มันน่ากลัวคืออะไรครับในยุโรปเนี่ยไม่น่ากลัวเพราะอะไรใครไม่เห็นด้วยมันเห็นชัดเลยนะกับประชาชนออกมาที่ตอนเนี้ยออกมาเยอะแต่ในรัสเซียเนี่ยเงียบเงียบจนทั้งน่ากลัวเพราะมันเก็บไว้อะเพราะเก็บไว้เหมือนที่เราเห็นป๊าบเดียวเกิดมีกบฏเลยอันนี้เราตอบไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าไม่มีอะไรที่มันผิดปกติเกิดการต่างๆสถานการณ์เหล่านี้ก็คงยังยืดเยื้อต่อครับแต่ขณะเดียวกันต้องยอมรับว่ารัสเซียภายใต้ปูตินขณะนี้มันมีจุดอ่อนมันมีรอยแยกที่เกิดรอยแยกนี้เป็นอาการของข้างในที่มันร้อนๆระอุรอเราอยู่ครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ